สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอะโวคาโดที่เราปลูกไว้ ตอนนี้เราก็ได้เฮ็ดแปลงผักใส่เรียบๆต้นอะโวคาโด คือเราได้สาโพนลงแล้วก็ปลูกผักใส่ เป็นหอมเลยผักบัวเลย คือว่าอยากให้อันนี้อะโวคาโดนี่มันออกมาแล้วก็สิได้กินปุ๋ยกินอันฝุ่นนำผักหอมนี่นะผักบัวนี่ผักบัวเลยที่เฮาห้องก็ปลูกไว้เฮาก็เลยสาโพนลงเฮ็ดเป็นคือขั้นบันไดหั่นนะต้นนี้เป็นต้นบูดเจ็ดอะโวคาโดพันธุ์บูดเจ็ดก็กำลังกำลังปรับตัวสงสัยสิกำลังปรับตัวได้ห้องก็สิแตกยอดปลูกได้แปดเดือนเก้าเดือน เพราะว่าเฮาเฮาปลูกไปเรื่อยๆนะพี่น้องเฮาก็ได้มาเฮ็ดปลูกสวนครัวใส่ใกล้ๆนี่ต่างว่าบ่บ่ถิ่มฝุ่นถิ่มน้ำหั้นนะให้เพิ่นซุ่มตื่มกันยามเฮาหดน้ำตัวนี้ก็เป็นต้นอะบิวส้มโอขาวแตงกวาขาวแตงกวาต้นนี้เป็นพันธุ์คิวบานะพี่น้อง ใบคือรูปหัวใจนี่ ใบคือใบโพธิ์อันนี้เฮาซื้อมาคิวบาเฮาซื้อมาต้นละสองร้อยสั่งทางอันน่ะโทรศัพท์เฮาได้ใส่ขี้งัวเลยอันนี้จนตายนะพี่น้องนี่เพราะว่าเฮาเฮาใส่ห่างจากห่างจากอันทรงพุ่มมันแน่มันเป็นขี้งัวสดนะพี่น้องเข้มขนาดเลยขี้งัวสดนี่ขี้งัวขี้งัวสดเฮาเอามาโปะโปะโปะใส่หลายๆเลยนี่ขี้งัวอันนี้จนตายพี่น้องนี่เฮาเฮาบังแดดอันนี้หญ้าตัวนี้เฮาบังแดดก็บ่เป็นหยังไข้กว่าอันนี้เฮาตายเนาะพี่น้องแสดงว่าขี้งัวสดนี่มันเข้มแห้งแต่ว่าเฮาใส่เลยส่งพุ่มมาแน่นะเฮาใส่เลยส่งพุ่มมามันพอดีมาติดกับอันนี้นี่เฮาก็ได้ปลูกพริกมะเขือใส่ตัวนี้ก็พันธุ์คิวบาคือกันตัวนี้แต่ก่อนนี่มันหึ่มแห้งมองนี่เฮาได้สาลงสาสาโพ่นลงแต่งโพ่นใหม่นะพี่น้องแถวนี่เฮาได้สาเอามือสาเลยนี่พี่น้องนี่เบิ่งความพยายามของคนปลูกต้นกะลังใส่น้ำต้นขาลังมีเทิงเพาะเมล็ดมีเทิงเสียบยอด กกไม้ที่มันเกิดกับปล่อยไว้ อันนี้ที่ เอ สองหนึ่ง พี่น้อง ใบยาวๆที่ เอ สองหนึ่ง แต่ว่าเป็นหน่วยกลมๆ อันนี้ก็คือสิอันรอดรอดตายล่ะพี่น้อง ต้นนี้ ใส่ขี้งัวคือกัน ละมุดกับปลูกใส่น้ำพี่น้อง ละมุด มักพริก ต้นนี้เพิ่นแม่ค้าเพิ่นบอกว่าพันธุ์แฮดแต่ว่ามันบ่แม่นดอกพี่น้อง คิดว่ามันบ่แม่น แม่ค้าเพิ่นบอกว่าพันธุ์แฮดเฮาก็ บ่ค่อยเชื่อปานใดดอกเพราะว่ามันเป็นใบบ่ยาวปานใดนะพี่น้อง แต่ว่างามไวต้นอันนี้ต้นนี้ ซื้อคนละหม่องกับวังหันต้นนี้ไปเลือกซื้ออยู่ อยู่เมือง ที่แรกหันบ่จักว่ามีอยู่เมืองหันนะ ซื้ออยู่เมืองนี่ได้ต้นละเก้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้อง แต่ว่าซื้อทางออนไลน์หนึ่งหันนี่ต้นละสองร้อย ต้นนี้เพิ่นว่าพันธุ์แฮดนี่พี่น้อง สูงสูงเลยสิสิ สิพ่อแอวเลยพี่น้องต้นนี้ นี่ต้นทองหลาง อันนี้เฟืองที่เฮาเตรียมไว้ถ้าคุ้มแล้วก็เอาไว้ให้เห็ดออก อันนี้แม่ค้าเพิ่นก็ว่าพันธุ์แฮดคือกันนี่พี่น้องนี่ซื้อเจ้าเดียวกัน ต้นนี้ที่แรกมันงามอยู่พี่น้องแต่กี้มันเป็นโพน แต่ว่าเฮาปลูกเลิกๆเพราะว่าเฮาเตรียมว่าสิสาโพนลงหั่นนะ บัดที่เฮาไปสาแหละมัน มันไปถือหากมันนะพี่น้องหากใหญ่มันน่ะ ว่ามันมันสิตายที่แรก มันไปถือหากใหญ่มันขาด ก็เลยว่าเออมันก็เลยสะงักไปข้าวหนึ่งพี่น้องนี่มันเป็นน้ำเฮาสาโพ่นลงแล้วมันไปถือหากมัน หากใหญ่มันขาดอันหากเฮาบ่คิดว่ามันสิไปไกลหั่นนะ หากมัน เสียบยอดคือกัน ตัวนี้เพิ่นก็ว่าพันธุ์แฮดคือกัน ซื้อเจ้าเดียวกันตัวนี้ นี่ก็งามงามดีงามไว้มันแม่นแฮดอยู่บ่พี่น้องนี่ มันแต่เก่าเพิ่นคือว่ามัน ปลูกยาก นี่ก็งาม ตามต้นก้อนๆนี่ เฮาก็ได้ คุ้มเฟืองอย่างหนาให้แล้วก็บังลมให้เพิ่นอยู่นี่มันนั่น เป็น หม่องทางเข้าหั่นนะพี่น้องเฮาก็เลยเอาพันธุ์แฮดมาปลูกว่าสิโซ่หั่นนะ และอีกต้นหนึ่งหั่นพี่น้อง ต้นนี้สุดท้ายสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นนี้ปีเตอร์สัน ปีเตอร์สันนี่ก็งามดี กำลังแตกยอดเฮาก็ใส่ขี้งัวสดคือกันตัวนี้ก็ได้ แล้วก็คุ้มเฟืองก็ปลูกบักพริกใส่เอาขี้งัวใส่บักพริกพร้อม ตัวนี้มันเป็นดินด่างพี่น้อง เฮาเฮาจังว่าได้ขุดลงหมองนั้นให้มันอันรูปๆหั่นนะเพื่อให้น้ำน้ำมันขังหั่นนะ เพื่อสิให้หากมัน ล่อหากมันไปไกลๆหั่นนะพี่น้อง นี่เฮาก็ได้ใส่ขี้งัววางพี่ แต่ว่าไข่แน่ต้นถั่วแห่นบ่ตาย เฮาก็ใส่ขี้งัวนี่พี่น้อง ขี้งัวสดๆเฮานี่แหละเฮาใส่ แต่ว่าเฮาอย่าไปใส่ไก่เหงามันได้แหละพี่น้องตายเข้มตายได้มันเข้ม มันเข้มแห้งขี้งัว มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอะโวคาโดของเฮาอยู่ทงหน้าซ้ำนี่เด้อค่ะ หน้าแล้ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆในการรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ